ฟาง เธอต้องช่วยพี่สร้างโปรไฟล์ด้วยนะ
ช่วยยังไงเหรอคะ
ก็แค่ เธอไม่รู้อะไร การที่เรามากินร้านอาหารหรูๆแพงๆแบบนี้มันเป็นการลงทุน คือตอนสมัยเรียนตวงก็เรียนไปทำงานไปด้วยค่ะ พอเรียนจบปริญญาตรีมาก็เลยไม่ได้ไปสมัครงานที่ไหน
นี่บ้านพี่ตวงจริงๆเหรอคะ
ใช่จ้ะ แล้วต่อไปนี้ฟางก็จะย้ายมาอยู่กับพี่นะ
ทำไมพี่ตวงดีกับฟางจังเลยคะ
ก็เพราะว่าฟางสอบเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังของรัฐได้ไง
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพี่ตวงแค่ขายของออนไลน์ทำให้พี่ตวงซื้อบ้านแล้วก็ซื้อรถได้เนี่ยพี่ตวงเก่งจังเลยนะคะ
แต่ฟางรู้ไหม ถึงแม้ว่าพี่จะมีเงินมากมายแบบนี้ แต่พี่ก็เรียนไม่จบปริญญาตรีนะ ฟาง เธอต้องช่วยพี่สร้างโปรไฟล์ด้วยนะ
ช่วยยังไงเหรอคะ
ก็แค่ เวลามีใครมาถามหรือว่าไปบอกใครๆอ่ะ ฟางก็บอกว่าพี่เรียนจบปริญญาตรี
อ๋อ แบบนั้นก็เท่ากับว่าเราโกหกคนอื่นเลยนะคะ
แต่พี่ไม่ได้ไปปล้นไปฆ่าไปจี้ชิงทรัพย์ใครนะฟาง ก็แค่ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นเท่านั้นเอง
แต่ว่าทั้งสวยทั้งเก่งอย่างพี่ตวงเนี่ยเรื่องแค่นี้ไม่เห็นจำเป็นเลยนะคะ
มันจำเป็นฟาง ผู้ชายดีๆที่ไหนเขาอยากจะมาแต่งงานกับผู้หญิงที่จบแค่มัธยมล่ะ ฟางสั่งอาหารเลยนะร้านเนี้ยกำลังดังมาก
ท่าทางจะแพงน่าดูเลยนะคะ ฟางกินไม่ลงหรอกค่ะ
เธอไม่รู้อะไร การที่เรามากินร้านอาหารหรูๆแพงๆแบบนี้มันเป็นการลงทุน เพราะเวลาใครที่มาส่องใน IG หรือว่า Facebook ของเราอะพอเขามาเห็นนะเขาจะได้อิจฉาไง ถ่ายรูปกัน มองกล้องนะ1 2 3เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ารูปเนี้ยจะได้ยอดไลค์เท่าไหร่
วันนี้ร้านคนเยอะไหมครับ
หล่อมาก ฟังนั่งอยู่ตรงนี้นะแล้วคอยดู เดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้ดู
อุ๊ย
ตายแล้ว ขอโทษค่ะฉันซุ่มซ่ามไหมคะคุณค่ะปฏิเดี๋ยวฉันเช็ดให้ค่ะโทษนะคะขอโทษจริงๆค่ะ
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมมีสูตรอีกตัวในรถนะครับ
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอชดใช้เป็นเงินได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
คืองั้น ฉันเอาสูทคุณไปซักก็ได้ค่ะ ไม่อย่างนั้นคงจะรู้สึกผิดไปตลอดแน่ๆเลย
เอางั้นก็ได้ครับ นี่ครับนามบัตรผม
ชื่อชานนท์ชื่อเทชมัด
พี่ตวง คุณชานนท์เนี่ยเขาเป็นลูกคนรวยด้วยนะพี่
จริงเหรอ
แล้วในนี้ยังบอกอีกด้วยว่าที่บ้านเขาอะทำธุรกิจใหญ่โตแล้วเขาก็ยังเรียนจบปริญญาโทจากเมืองนอกด้วยอะ
ฉันเอาคนนี้แหละ
เราคบกันมา6 เดือนแล้ว แต่คุณไม่เคยอยู่กับผม2 ต่อ 2เลยนะ <laughs> ต้องเอาน้องฟาง มากันท่าผมทุกครั้งเหรอ
เออคือ ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่า
ไม่เป็นไรครับ ผมชอบผู้หญิงที่รู้จักวางตัวแบบคุณเนี่ยแหละ จริงสิครับวันก่อนผมเข้าไปดูเพจของคุณเทคนิคการขายของออนไลน์ของคุณอะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ สมกับจบการตลาดมาจริงๆ
<laughs> ก็ใช่ค่ะ คือตอนสมัยเรียนตวงก็เรียนไปทำงานไปด้วยค่ะ พอเรียนจบปริญญาตรีมาก็เลยไม่ได้ไปสมัครงานที่ไหน มาเป็นแม่ค้าออนไลน์ดีกว่า ยอดขายเดือนหนึ่งได้ต้องหลายล้าน ค่อยคุ้มค่าเหนื่อยหน่อยอะค่ะ
<laughs> แฟนของผมเนี่ยเก่งที่สุดเลยครับผมภูมิใจในตัวคุณนะตวง ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับถ้าอยากกินอะไรสั่งเพิ่มได้เลยนะน้องฟาง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ตวง ฟางไม่เห็นด้วยเลยอะที่พี่จะเริ่มความสัมพันธ์นี้ด้วยการโกหกอะ
แกมันโง่ไม่รู้อะไร ต่อให้ฉันสวยแล้วก็รวยมากขนาดไหนอะนะ แต่มันไม่มีพ่อแม่ผู้ชายคนไหนหรอกที่จะรับได้ว่าจะมีว่าที่ลูกสะใภ้จบแค่ม.6
แล้วถ้าพี่นนท์เขาจับได้อะ
แกก็อย่าปากพล่อยปากสว่างไปสิ แล้วก็วันนี้คุณนนท์จะพาเราสองคนไปเจอพ่อแม่เขา แกต้องพูดจาถึงฉันดีๆทำคะแนนให้ฉันรู้ไหม เพราะฉันน่ะ จะต้องแต่งงานกับนนท์ให้ได้
นี่น่ะเหรอแฟนคนเก่งของลูก
นะคะนี่ น้องฟางน้องสาวของตวงเองค่ะ
อืม ที่เธอชอบตามติดพี่เข้าไปตลอดน่ะเหรอ แต่ก็ดีนะพี่น้องสนิทสนมกันดี
ค่ะ พ่อแม่เราสอนให้เรารักกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยพี่ตวงส่งฟางเรียนมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
โอ้ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงส่งเสียคนทั้งครอบครัวเลยเหรอลูก
ตวงเขาจบด้านการตลาดมาครับแม่ แบบเนี้ยเขาช่วยงานผมที่บริษัทได้แน่นอนครับ
อืม แล้วจบมาจากมหาวิทยาลัยไหนอะลูก
ตวงกับฟางเขาเรียนที่มหาลัยผมครับเป็นรุ่นน้องของผมนี่เองครับ
อืม งั้นแม่ก็ไม่ติดใจอะไรละ
แต่งงานกับผมนะครับ นี่ถือว่าโลกกลมมากเลยนะนัทแกรู้ไหมว่าตวงกับน้องฟางอ่ะเขาเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยเรา
จริงดิ แล้วนี่ตกลงแกแต่งงานเมื่อไหร่วะ
แม่กำลังไปดูฤกษ์อยู่อะแต่ปีนี้แน่นอนแกเตรียมจัดงานแต่งฉันเลยนะเว้ย คือ นัทเขาเปิดบริษัทจัดงานแต่งอะครับ
ค่ะ
เราจะต้องทำคลิปแนะนำตัวคู่บ่าวสาว ผมคงต้องขอประวัติคุณตวงแล้วก็รูปสมัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
คือตรงอยากให้ ไปโฟกัสในเรื่องที่ ตรงเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จมากกว่าค่ะ
ไอ้เรื่องนั้นเนี่ยผมพูดถึงแน่นอนครับแต่ผมอยากได้เรื่องราวแบบน่ารักน่ารักสมัยวัยเด็กด้วยครับ
คือ ช่วงนั้น ตรงทำแต่งานนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีรูปสมัยเรียนเท่าไหร่
เออ ถ้าอย่างนั้น อาจารย์ที่ชอบล่ะครับ ผมจะได้ไปขอสัมภาษณ์อาจารย์ด้วย
เออ เออ ก็อาจารย์ อาจารย์จตุพลนะคะ
ในคณะเราเนี่ยมีอาจารย์ชื่อนี้ด้วยเหรอวะไอ้นนท์
อาจารย์จตุพลนี่ สอนวิชาอะไรเหรอครับ
ตรง ตรงก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะ
ไอ้นนท์ เมื่อคืนฉันไปเช็คข้อมูลของแฟนแกมา ฟังดีๆนะเว้ย แฟนของแกเนี่ย ไม่มีรายชื่อเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัย
อืม ข้อมูลในคอมพิวเตอร์อาจจะไม่แน่นอนก็ได้นะ
ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นแหละครับแม่ ผมก็เลยโทรไปที่มหาวิทยาลัย ไม่มีรายชื่อตวงแน่นอนครับ
หรือว่า ตวงเขาจะหลอกเรา เขาอาจจะเรียนแต่เรียนไม่จบ ก็เลยอายไง
น่าเสียดายนะครับ ทั้งสวยแล้วก็เก่ง น่าโกหกเลย
แล้วแบบนี้ ผมจะเชื่อใจตวงได้ยังไงครับแม่
ฉันมาบอกแกเท่านี้นะเว้ย ตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวแกแล้วว่าจะยังไง
พี่ตวงคะ ฟังว่าพี่ตวงควรบอกความจริงกับพี่นนท์นะคะ
ไม่อะ พี่ไม่บอกหรอก
แต่พี่นัทดูท่าทางจะสงสัยแล้วนะคะ
เขาก็แค่สงสัย ถ้าเรายังยืนกระต่ายขาเดียว เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก จะให้พี่ไปบอกเขานะว่าพี่ไม่จบปริญญาตรี ไม่เอาหรอกอายเขาตายเลย
การที่คุณเรียนไม่จบมหาวิทยาลัย มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายหรอกครับ
นนท์
แต่สิ่งที่น่าอายกว่า ก็คือการที่คุณโกหกหลอกลวงคนอื่น
นี่ คุณนนท์ได้ยินหมดแล้วเหรอคะ
ผมรู้มาก่อนแล้วครับ แต่การที่ผมได้ยินตรงนี้ ทำให้ผมได้รู้ ว่าคุณมีเจตนาที่จะโกหกผม ตวง ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการโกหก มันไม่มีทางยืนยาวหรอกนะ
นนท์คะ ตวงขอโทษค่ะ คุณอย่าโกรธตวงเลยนะคะ
ผมไม่ได้โกรธคุณตวง แต่เราคงไปต่อไม่ได้ เพราะว่าผมกลัว ต่อไปนี้ผมคงไม่รู้แล้วว่าคุณพูดจริง หรืออันไหนเท็จ เราจบกันแค่นี้เถอะนะ
นนท์คะ
พี่ตวง
ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการโกหกหลอกลวง ยังไงก็ไม่มีทางไปรอด อยู่ที่ว่าจะจบช้าหรือเร็วก็เท่านั้น
ก็เพราะฟางจบมหาวิทยาลัยชื่อดังของรัฐไง
สอบเข้า
อ๋อ อ๋อเพิ่งอ๋อโอเคเอาเมื่อกี้เราไม่ได้พูดสอบเข้าก็เพราะว่าฟางสอบเข้าอ่ะได้อ่ะมา มันจำเป็นนะฟาง เพราะว่าผู้ชายดีๆอ่ะ มันจำเป็นนะฟางมันเพราะว่า
ผู้ชายดีๆที่ไหน
จะมาแต่งงานแค่
นี่ครับน้ำผัดผม น้ำผัดอยู่นี่
ไปนู่น ว่าแล้ว
ครับ
มโนสำนึกเอออย่างตรงนั้นมา
ครับ
ปึ๊บ
นี่โลกกลมมากเลยนะนัทรู้แกรู้ไหมวะว่าตวงกับน้องฟางอ่ะเขาเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยเรา
รู้แกรู้ไหมวะ
แกรู้ไหมเฉยๆไม่มีวะ
รู้แกรู้ไหม
อาจารย์จตุพลนี่ สอนวิชาอะไรเหรอครับ
ตรง
อ๋อ
เข้า
ประโยคนี้นะ
สอน
คณะเรามีอาจารย์